นี้วันที่แปดกรกฎาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดผมก็ อาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับก็หาผ้าดีนะครับมาแบ่งปันกันอีกแล้ว นะครับก็มาดูรายละเอียดกันนะครับแต่บอกว่าเป็นพระปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับหลวงปู่ทิมนะครับ เจริญพรย่อนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ สวยกิฟครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับสนใจก็ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก เจ็ด เก้านะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก เจ็ด เก้านะครับผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดครับ กล่องเลยครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับจังหวัดระยองนะครับ รุ่นเจริญพรย่อนะครับเดี๋ยวดูข้างในครับ องค์นี้มาพร้อมกล่องนะครับ เนื้อทองแดงนะครับมีโค้ดด้วยนะครับ นะครับมีโค้ดนะครับ นี่ด้านหลังครับ นะครับเป็นห่วงตันนะครับ ครับ ผ้าแท้แน่นอนครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ มีโค้ดนะครับมีตอกนะครับ number นะครับจำนวนองค์อยู่นะครับ นะครับเปิดไม่แพงครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจทักทายมาคุยราคากันได้นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับ รุ่นเจริญพรย่อนะครับปีสองห้าห้าเก้านะครับพร้อมกล่องนะครับพร้อมกล่อง นะครับพระแท้แน่นอนนะครับเปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจทักทายมาคุยราคากันได้ครับที่ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง สอง หก เจ็ด เก้าครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก เจ็ด เก้านะครับมีโค้ดนะครับ มี number code นะครับบอกนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับ เปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก เจ็ด เก้านะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก เจ็ด เก้าผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับก้าวปัญญาสำราญเลิศตระกูลนะครับรับประกันความแท้ครับ สวัสดีครับ